สวัสดีค่ะ ในชุดนี้เราจะมาเรียนเรื่องจำนวนติดลบ หัวข้อคือเศษส่วนทศนิยมกับจำนวนติดลบ วิดีโอชื่อการคูณหารเศษส่วนจำนวนติดลบค่ะ เรื่องที่เราจะมาดูกันในชุดนี้ก็คือ การคูณหารเศษส่วนจำนวนติดลบ โดยหลักการทำก็จะเหมือนกับเรื่องการคูณหารจำนวนเต็มติดลบเลยนะคะ โดยสิ่งที่สำคัญก่อนที่เราจะทำการคูณหารก็คือ ขั้นแรกเลยให้นับจำนวนเครื่องหมายก่อน นับจำนวนเครื่องหมาย โดยถ้าเจอเครื่องหมายลบคูณหารกันคู่ตัวคำตอบจะเป็นบวกนะคะ แต่ถ้าเจอเครื่องหมายลบคูณหารกันคี่ตัวคำตอบจะเป็นลบ ลบคูณหารกันคู่ตัวคำตอบเป็นบวก แต่ถ้าลบคูณหารกันคี่ตัวคำตอบเป็นลบ และขั้นต่อมานะคะ ก่อนที่เราจะทำการคูณหารเศษส่วน เราจะต้องแปลงจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อน ก่อนคูณหาร ต้องแปลงจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน และขั้นต่อมานะคะ ถ้าเจอหารให้เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน และขั้นที่ 4 นะคะ ตัดทอนเศษส่วน เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เช่น ลบ2เศษ1ส่วน3คูณ1เศษ1ส่วน5ขั้นแรกเลยเราต้องนับเครื่องหมายลบก่อนนะคะ ข้อนี้มีลบทั้งหมด1ตัวเป็นคี่ตัวนะคะ ดังนั้นคำตอบของเราจึงมีเครื่องหมายเป็นลบ เราก็เขียนลบมาก่อนเลย ลอกเลขออกมาเลย2เศษ1ส่วน3คูณอยู่กับ1เศษ1ส่วน5เจอจำนวนคละนะคะ ให้แปลงเป็นเศษเกินก่อนทำการคูณหารนะคะ2เศษ1ส่วน3แปลงเป็นเศษเกินจะได้เป็นเศษ7ส่วน3นะคะ และ1เศษ1ส่วน5แปลงเป็นเศษเกินได้เป็นเศษ6ส่วน5ต่อมาให้ทำการตัดทอนนะคะ3ตัดกับ6ได้3 1 3 3 2 6ทีนี้ไม่มีตัวอะไรที่ตัดกันได้แล้วนะคะ แล้วก็ทำการคูณเศษส่วนเลย เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ตัวเศษ7คูณ2ได้เป็น14และตัวส่วนได้เป็น5นะคะ โดยตอนตอบเราจะตอบให้อยู่ในรูปเศษส่วนแท้หรือจำนวนคละนะคะ แล้วก็แปลงเศษส่วนเกินนี้ให้เป็นจำนวนคละเลย ก็จะได้เป็นลบ2เศษ4ส่วน5เป็นคำตอบของเรานั่นเอง ต่อมาเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างข้อที่ 1 อย่างแรกเราต้องทำการนับจำนวนเครื่องหมายลบก่อน เครื่องหมายลบในข้อนี้มีทั้งหมด 1 ตัวนะคะ เป็นคี่ตัว ดังนั้นคำตอบของเราจึงมีค่าเป็นลบ ใส่ลบไปที่คำตอบเลย จากนั้นลอกเลขออกมาก่อนค่ะ เศษ3ส่วน5คูณเศษ6ส่วน7เราทำการคูณเศษส่วนได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่มีพจน์ที่เป็นจำนวนคละ และเราก็ต้องดูว่ามีพจน์ไหนที่ตัดทอนกันได้ไหม พบว่าไม่มีนะคะ ดังนั้นเราก็ทำการคูณเศษส่วนได้เลย เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ตัวเศษ3คูณ6ได้18นะคะ และตัวส่วน5คูณ7ได้เท่ากับ35 คำตอบของเราจึงได้เป็นลบ18ส่วน35นั่นเอง ต่อมาตัวอย่างข้อที่2นะคะ ขั้นแรกให้ทำการนับเครื่องหมายลบก่อน โดยเครื่องหมายลบในข้อนี้มีทั้งหมด3ตัวนะคะ เป็นคี่ตัวดังนั้นคำตอบของเราจึงเป็นลบ ลอกเลขออกมาก่อนเลยได้เป็นเศษ2ส่วน3หารด้วย4 เจอเครื่องหมายหารให้เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะคะ พจน์แรกเหมือนเดิมเลย ลบเศษ2ส่วน3 เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนได้เป็นเศษ1ส่วน4นะคะ ต่อมาตัดทอนเลย2ตัดกับ4ได้2 1 2 2 2 4ไม่มีตัวไหนตัดกันได้แล้วนะคะ แล้วก็ทำการคูณเศษส่วนเลย เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ตัวเศษได้เป็น1และตัวส่วน3คูณ2ได้เป็น6คำตอบของเราจึงเป็นลบเศษ1ส่วน6นั่นเอง ต่อมาตัวอย่างข้อที่3นะคะ นับจำนวนเครื่องหมายลบก่อนเลย ข้อนี้มีเครื่องหมายลบทั้งหมด2ตัวนะคะ เป็นคู่ตัวดังนั้นคำตอบของเราจึงเป็นบวก เจอจำนวนคละให้แปลงจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อนทำการคูณหารเศษส่วนนะคะ มาแปลงกันทีละพจน์เลย พจน์แรก1เศษ3ส่วน7แปลงเป็นเศษเกินจะได้เป็นเศษ10ส่วน7นะคะ คูณอยู่กับ1เศษ4ส่วน5แปลงเป็นเศษเกินจะได้เป็นเศษ9ส่วน5ทีนี้ทำการตัดทอนเลยนะคะ5ตัดกับ10ได้5 1 5 5 2 10ไม่มีพจน์ไหนตัดกันได้แล้วนะคะ ก็ทำการคูณเศษส่วนเลย เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ตัวเศษ2คูณ9ได้เป็น18นะคะ และตัวส่วนได้เป็น7เป็นเศษเกินอยู่ โดยเวลาตอบให้ตอบเป็นจำนวนคละนะคะ แปลงเป็นจำนวนคละจะได้เป็น2เศษ4ส่วน7นั่นเอง ต่อมาข้อที่4นะคะ ขั้นแรกนับจำนวนเครื่องหมายลบก่อน มีเครื่องหมายลบทั้งหมด1ตัวนะคะ ดังนั้นคำตอบของเราเป็นลบ ลอกเลขออกมาเลย เศษ3ส่วน5หารด้วยเศษ9ส่วน10เจอหารเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนก็จะได้เป็นเศษ10ส่วน9ตัดทอนได้ให้ตัดทอนก่อนนะคะ3ตัดกับ9ได้3 1 3 3 3 9 5ตัดกับ10 5 1 5 5 2 10ตัดทอนเรียบร้อยก็ทำการคูณเศษส่วนได้เลยค่ะ คำตอบของเราจึงได้เป็นลบเศษ2ส่วน3นั่นเอง ต่อมาตัวอย่างข้อที่ 5 นะคะ นับเครื่องหมายลบก่อนเลย ข้อนี้มีลบทั้งหมด 3 ตัว เป็นคี่ตัวนะคะคำตอบของเราจึงเป็นลบ ใส่ลบไปที่คำตอบ จากนั้นก็ลอกเลขลงมาเลยค่ะ เศษ7ส่วน12 คูณ 3 หารด้วย เจอจำนวนคละให้แปลงเป็นเศษเกินก่อนนะคะ 5เศษ5ส่วน6แปลงเป็นเศษเกินจะได้เป็นเศษ35ส่วน6นะคะ ต่อมาเจอเครื่องหมายหารแล้วก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนพจน์หน้าเราก็ลอกออกมาเหมือนเดิมเลย ลบเศษ7ส่วน12คูณ3เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน ได้เป็นเศษ6ส่วน35นะคะ ทีนี้ตัดทอนได้ให้ตัดทอนก่อน 7 ตัดกับ 35 ได้ 7 1 7 7 5 35 6 ตัดกับ 12 ได้นะคะ 6 1 6 6 2 12 ตัดกันเรียบร้อยแล้วก็ทำการคูณเศษส่วนได้เลย เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ ได้เป็นลบ ตัวเศษคูณกันได้ 3 และตัวส่วนคูณกันได้ 10 คำตอบของเราจึงเป็นลบเศษ3ส่วน10นั่นเอง และตัวอย่างข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 6 นับเครื่องหมายลบก่อนเลย เครื่องหมายลบของเรามีทั้งหมด 2 ตัวนะคะ เป็นคู่ตัว ดังนั้นคำตอบของเราจึงมีค่าเป็นบวก ทีนี้เจอจำนวนคละเราก็แปลงจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อน มาแปลงกันทีละพจน์เลยค่ะ พจน์แรก1เศษ3ส่วน5แปลงเป็นเศษเกินจะได้เป็นเศษ8ส่วน5หารด้วย3เศษ1ส่วน5แปลงเป็นเศษเกินจะได้เป็นเศษ16ส่วน5นะคะ และคูณอยู่กับ1เศษ5ส่วน7แปลงเป็นเศษเกินจะได้เป็นเศษ12ส่วน7นะคะ ต่อมาเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน พจน์แรกเหมือนเดิมเศษ8ส่วน5เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนได้เป็นเศษ5ส่วน16คูณอยู่กับเศษ12ส่วน7นะคะ ต่อมาตัดทอนเลย8ตัดกับ16 8 1 8 8 2 16 5ตัดกับ5นะคะ ได้1และ2ตัดกับ12ได้อยู่นะคะ2 1 2 2 6 12ตัดทอนเรียบร้อยแล้วก็ทำการคูณเศษส่วนเลยคำตอบของเราจึงได้เป็นเศษ6ส่วน7นั่นเอง พี่ก็ขอจบวิดีโอชุดนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ